สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาเกี่ยวข้าวเจ้าดอนะครับพี่น้อง อันไฮ่เดียวครับพี่น้องครับ ไฮ่เดียวน้อยๆ นะครับพี่น้อง นี่ มีอยู่ไฮ่เดียวนะครับ ไฮ่เดียวก็เกี่ยวให้ครับพี่น้องครับ สำหรับชายน้อยรถเกี่ยวนะครับ ขอให้ได้บริการพี่น้องนะครับ บ่เกี่ยงนะครับ ว่าสิน้อยสิหลายนะครับ เกี่ยวให้หมดนะครับ สำหรับชายน้อยรถเกี่ยวนะครับ ขอให้แต่จ้างนะครับ เกี่ยวให้หมดสู่คนนะครับ นี่ครับ ชายกล้องก็กำลังเกี่ยวข้าวไฮ่เดียวนะครับ แล้วก็ล้มอีกนะครับ ล้มแช่น้ำอีกครับพี่น้องครับ แต่ถ้าเกิดปล่อยให้เพิ่นเกี่ยวเองนะครับพี่น้อง ก็ต้องใช้เวลาบ่ต่ำกว่ามื้อหนึ่งครับพี่น้องครับ แล้วก็จ้างคนอีกนะครับ อีกจักสองสามคนนะครับ มื้อหนึ่งก็จักสิแล้วบ่แล้วครับพี่น้องครับ ชายน้อยมาเห็นนะครับ ก็เกี่ยวให้นะครับ บ่เกี่ยงว่าน้อยหรือหลายนะครับ ขอให้แต่จ้าง ทีมงานชายน้อยเกี่ยวได้หมดครับ ชายกล้องกะคนขับนะครับ มือหนึ่งทีมงานชายน้อยนะครับ เกี่ยวข้าวล้มครับ มื้อนี้ข้าวล้มแช่น้ำนะครับ ถ้าเกี่ยวบ่เป็นนะครับพี่น้องครับ ข้าวนี่ดำแน่นอนครับ ข้าวล้มแช่น้ำแบบนี้นะครับ ถ้าบ่มีฝีมืออีหลีนะครับ รับรองว่าดำแน่นอนครับ มาเบิ่งชายกล้องนะครับ ตอนเกี่ยวแล้วนะครับ ปล่อยข้าวออกมานะครับ ข้าวสิเป็นสภาพใดนะครับ สิดำ สิดำบ่นะครับ มื้อหนึ่งนะครับ ของทีมงานชายน้อยนะครับ คลิปนี้ก็ขอบ่ตัดนะครับพี่น้องครับ เพราะว่ามันสั้นนะครับ พี่น้องหลายคนนะครับ ก็อยากเห็นเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวล้มแช่น้ำนะครับ ว่าเกี่ยวแนวใดนะครับ ถ้าเกิดพี่น้องนะครับ ท่านใดนะครับ สงสัยนะครับ ก็โทรมาสอบถามได้นะครับ ว่าเกี่ยวแนวไหนนะครับ แต่ว่าชายน้อยเองนะครับ ขอบ่เว้าออกในคลิปก็แล้วกันนะครับ ครับ เป็นข้าวล้มแช่น้ำแท้ๆ นะครับ พี่น้องนะครับ ท่านใดนะครับ ก็อยากเกี่ยวข้าวนะครับ พี่น้องครับ บ่ว่าสิใกล้หรือไกลนะครับ ถ้าไกลเกินไปก็ชายน้อยก็บ่ไปนะครับ ถ้าบ่ไกลเกินไปนะครับ ชายน้อยไปให้หมดนะครับ โทรมาติดต่อได้นะครับ ตามเบอร์โทรนะครับ ชายน้อยรถเกี่ยวนะครับ รับรองว่าข้าวพี่น้องนะครับ ได้คุณภาพแน่นอนนะครับ มื้อนี้ขอคลิปนี้นะครับ ขอโฆษณาเจ้าของแหน่นะครับ เพราะว่าโฆษณาให้อู่ประสิทธิโชคหลายคลิปแล้วครับ ขอโฆษณาให้เจ้าของครับบัดนี้ เกี่ยวข้าวล้มครับพี่น้องครับ ก็ค่อนข้างช้านะครับ คนขับนะครับ ก็สิพยายามเบิ่งตลอดนะครับ ว่าข้าวขึ้นตู้หรือบ่นะครับ บ่แม่นว่าเกี่ยวละเกี่ยวนะครับ ต้องสังเกตตลอดนะครับ ว่าข้าวมันขึ้นตู้ตามปกติหรือบ่นะครับ คนที่อยู่นอกรถนะครับ ที่บ่แม่นคนขับก็ต้องสังเกตข้างหลังนะครับ ว่าผ้านะครับ ผ้ายางนะครับ ที่มันเปียกหรือบ่นะครับ ถ้าผ้ายางเปียกนะครับ เราก็ต้องหยุดซะก่อนนะครับ ต้องทำความสะอาดตะแกรงนะครับ ตะแกรงอาจสิตันได้นะครับ ข้าวหม่องนี้นะครับ บ่มีผู้ใดลงเกี่ยวให้เพิ่นนะครับ บ่มีผู้ใดกล้าเกี่ยวนะครับ แต่ว่าทีมงานชายน้อยนี่เกี่ยวได้หมดครับ ขอให้แต่บอกมานะครับ ขอให้แต่จ้างนะครับ แล้วเฮามาเบิ่งกันครับพี่น้องครับว่าข้าวนี่ครับ ล้มแช่น้ำจังซี่นะครับ ไฮ่เดียวนะครับ สิได้หลายปานใดนะครับ คลิปนี้นะครับ ขอให้บ่เกิน 10 นาทีนะครับ พี่น้องครับ ข้าวไฮ่เดียวนะครับ พี่น้องครับ ชายน้อยเกี่ยวให้หมดนะครับ บ่มีคำว่าเสียเวลานะครับ สำหรับทีมงานชายน้อยครับ ข้าวล้มแบบนี้นะครับ พี่น้องครับ เกี่ยวออกมาแล้วนะครับ สิเป็นจังไดนะครับ พี่น้อง <coughs> คนขับต้องฝีมือส่ำใดนะครับ ผมขออนุญาตตัดนะครับ เดี๋ยวสิเกิน 10 นาทีนะครับ ไปเบิ่งตอนปล่อยข้าวครับ มาเบิ่งข้าวกันเลยครับพี่น้องครับ บัดนี้ ได้ เป็นสิขายบ่ได้ ซ้ำเปียกเท่านี้ เม็ดข้าวที่ได้นะครับ สำหรับทีมงานชายน้อยครับ เกี่ยวข้าวล้มแช่น้ำแบบนี้นะครับ มาเบิ่งครับว่าสิได้จักสอบนะครับพี่น้องครับ
เปียกอะไรน้อย
ก็เปียกครับ เพราะว่าข้าวแช่ ล้มแช่น้ำมันก็ทั้งดี มันทั้งหนัก มันทั้งหนักครับ ล้มแช่น้ำนะครับ
ซื้อแต่ลดลงบาท 2 บาท
เปียกนะครับ
จาก 180 ก็สิเหลือ 100
แต่ว่าก็ดีกว่าบ่ได้เลยเนาะ นี่ครับ ข้าวล้มแช่น้ำนะครับ พี่น้องครับ ได้สองกระสอบกว่าๆ นะครับ ก็ค่อนข้างเปียกครับพี่น้องครับ
ถือว่าซื้ออยู่
ครับ ต้องมีฝีมืออีหลีนะครับ พี่น้องครับ แต่ถ้าเกิดเฮาเกาะเอาหน่อยกว่านี้นะครับ พี่น้อง มันก็สิเสียหายหลายเกินไปนะครับ
เขาปลูกกันเนี่ย เขา
ก็จำเป็นนะครับ จำเป็นต้องเปียกแน่นะครับ <laughs> จำเป็นต้องเปียกแน่
สองกระสอบ
แค่นี้ครับพี่น้องครับ คลิปนี้ครับ ใช้กล้องไปยังไง เกี่ยวข้าวแช่น้ำครับ
ชิวๆ ครับ สบาย
ไป เฮาไปต่ออีกจัก 2-3 ไร่กะกลับเข้าบ้านบัดนี้